ว หิวกันแล้วหิวกันแล้ว อ่าหิวแล้วครับ หิวแล้วครับ หิวแล้วครับ กินก่อนนอน ในตีสามลุกขึ้นมาป้อนอีกครั้งหนึ่ง เอ๊ะ มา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  ที่บ้านจะใช้ขนาดสองซีซีนะคะ เขาใช้ใหญ่กว่านี้ อย่างสามซีซีห้าซีซี น้องเขาไม่ค่อยกิน เขาไม่ชอบ ที่บ้านจะชอบแบบนี้ อันนี้คือติดมากับยากันชักลูกชายค่ะ โอ้โหลูกเก่งลูก หิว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 เอาหิวเอากินให้อิ่ม กินให้อิ่มครับ อร่อยอร่อย ป้อนก็ประมาณท้องตึงๆก็พอแล้วค่ะ แล้ว นะครับ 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 ยังไหน ยังไม่อิ่ม อืม อ่า อิ่มแล้วก็เซลนี้เขาบอก อิ่มแล้วครับ ไม่อิ่มแล้วค่ะหนูจะเข้านอนแล้วค่ะ เดี๋ยวไปป้อนพี่ๆเขาต่อ <laughs> อันนี้ก็ประมาณเดือนกับ เดือนกับหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เขาจะกินเป็นช่วงๆนะคะ ถ้าช่วงใกล้จะบินเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกิน โอ้ย อ่ะหนูทำไมโชกแรงจังเลยลูก เลอะ เออกระดาษทิชชู่หมดค่ะไม่ได้ไปซื้อ เบาๆลูกชกเบาๆชกเบาๆค่ะ อืม ของตัวนี้ติดจองแล้วค่ะ หาผู้อุปการะได้แล้ว ว้าหนูอิ่มแล้วค่ะ โอ้ ซ่าดูซ่าดูซ่า ซ่ากำลังหัดบิน ว้าวไปแล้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 ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แก๊งวัยรุ่นแก๊งวัยรุ่น ซ่าซ่า กำลังเห่อบินซ่าซ่ากำลังเห่อบิน อันนี้คือสปิทแก้มเหลืองนะคะ ติดจองแล้วเขาจะไปทำแก้มเหลือง ไปก็ได้เลยค่ะแก้มเหลือง เขาสายแก้มเหลืองโดยตรงค่ะ อืมสปิทแก้มเหลือง อันนี้คือ นี่ ลูติโน่ pearl ติด pearl สวยมากเลยอันนี้กล้องมันจะไม่ค่อยชัดนะคะแต่ถ้ามาดูตัวจริงๆอ่ะเขาสวยมากเลยน้องเขาสวยมากเลยค่ะ เขาติด pearl pearl สวย กล้องมันไม่โฟกัสหรอกค่ะมัน มันซีดแต่จริงๆเขาน่ะสวยค่ะ อันนี้ก็ติดจองหนูจะไปอยู่ไหนนะ หนูจะไปอยู่ชลบุรี ไปพัทยา หนูจะไปอยู่พัทยา หืม หนูเหี่ยวหนูเหี่ยวหนูเหี่ยว อ่ะเหี่ยว รุ่นไล่ๆกัน อืม มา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  เก็บตังค์ กระดาษทิชชู่หมดไม่ต้องเอาผ้าเช็ดก่อนมันมืดแล้ว ออกไปซื้อใหม่ได้ อืม อ่า อิ่มแล้วจะเข้านอนแล้วนะคะ หนูชื่อโบตันค่ะ ยายตั้งชื่อว่าโบตัน ไปเข้านอนดูป่ะ อันนี้พระเอกแก้มเหลืองค่ะ แก้มเหลืองตัวผู้นะคะ การสังเกตว่านกตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ตัวผู้เขาจะหงอน หงอนเขาจะงอน หล่อหงอนจะหล่อ แล้วก็ ตะเกียบก็จะชิด เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนดูวิธีดูเพศนะคะ ซึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไม่พลาด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่เพี้ยน การดูนกก็ดูอุปนิสัยด้วย ดูนิสัยด้วย นิสัยเพศผู้ นิสัยเพศเมีย แล้วก็ดูองค์ประกอบหลายอย่างค่ะ อันนี้ตัวผู้ อืม มา อันนี้ก็อายุเดือนก็ หนึ่งเดือนกับหนึ่งสัปดาห์หน่อยๆ ก็ไล่ๆกันนะ ทั้งแก๊งนี้ก็ไล่ๆกัน เขาไม่ค่อยกิน แต่ก็เราก็อยากเสริม เสริมให้เขาหน่อย ผมหล่อไหมครับ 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 ผมชื่อขุนคลังครับ ตั้งชื่อว่าขุนคลังครับ ขุนคลังตัวผู้ดูหงอนดูหงอน ดูหงอนดูหงอนดูหงอน หงอนหงอนหงอน หงอนหล่อเนาะหนูหล่อเนาะอืมอ่าขุนพลมาดูลูกมา อ้าวขุนพลขุนพลอยู่ไหน ขุนพล อ่า ตัวนี้ชื่อขุนพลเอ้ยไม่ใช่ ใช่ใช่อันนี้คือ ตั้งชื่อว่าขุนพลครับ ชื่อว่าขุนพล ตัวผู้ ตัวผู้แก้มเหลืองนะคะ เลี้ยงออกตั้งแต่ออกจากไข่เลยค่ะเลี้ยงออกตั้งแต่ออกฟักออกจากไข่เลยค่ะ เพราะว่าสายแก้มเหลืองนี่เป็นอะไรที่ ยาก ยากมาก พ่อแม่เขาไม่ค่อยเลี้ยง เลี้ยงออกจากไข่เลย เลี้ยงมาตั้งแต่ออกจากไข่เลยครับ อืม ยายเลี้ยงหนูมาตั้งแต่ออกจากไข่เลย วัยรุ่นหลอดสลิง ห่วงเล่น ห่วงเล่น ห่วงบิน อยากจะจะจะบิน พอแล้ว พออิ่มแล้ว อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วครับ กินไม่เยอะหรอกค่ะ แต่ต้องป้อนเสริม เห็นไหมจะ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 บินจะจะบิน บิน ไปเข้านอนเนาะ เข้านอน เข้านอนแล้ว อ่า เด็กๆเข้านอนกันได้แล้วนะ นอนแล้วนะครับ นอนได้แล้วนะครับ Good night โบตัน อาโบตันจ๋า โบตันจ๋า เออ จ๋าก่อน จ๋าก่อนลูก จ๋าก่อน เออ จ๋า จ๋า เขานอนแล้วค่ะ ยายก็จะไปนอนเหมือนกัน ช่วงนี้อากาศเย็นฝนตกนะคะ ฝนตกทุกวันเลย เราต้องคลุมผ้าให้ เขาจะได้อุ่น จะได้ไม่เป็นหวัด ตัวใหญ่ก็คลุมเหมือนกัน จะได้ไม่เป็นหวัดค่ะ แต่ที่บ้านนกทุกตัวแข็งแรงค่ะ เพราะว่าเราดูแลดี ก็จะมีคนมาอุปการะเรื่อยๆค่ะ